ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า มาอีกแล้ว นี่ล้างเสร็จมาแล้วนี่ สวยๆ งามๆนี่มาให้พวกพี่ได้ชมกันนะครับ นี่ Black Edition ตัว ทู นะครับ ลายข้างติ๊กเกอร์จะเป็นอย่างนี้ครับ รถปี สิบเก้า รถสวยๆเลยครับพี่ นี่ Black Edition ครับ ลายติ๊กเกอร์ ลายทู สวยๆ กิ๊บๆเลย ล้อดำ งาม ตัว E นะครับ Caliber Black Edition ตัวพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องถอยหลังนะครับ อยู่ตรงนี้นี่ ตัว E จะมีรุ่นเดียวปี สิบเก้า รถสวยๆ รถหมื่นกว่าโลนี่ สวยงามมากพี่ สนใจก็ติดต่อสอบถาม เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อน นี่รอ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 สวยๆเลย เปิดฝาโปรงหน่อยครับ นี่งามๆแต่แต่อย่าเปิดฝาโปรงให้ดูนี่ สวยๆงามๆนี่ เปิดแล้ว เปิดแล้ว นี่ ให้นี่นี่นี่น้องปอยครับ นี่ เซล ขาเซลขายสุดสวยสุดงามของเรานี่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 เปิดฝากระโปรงให้ นี่รถสวยๆแล้วพี่ นี่ เงาไหมล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ นี่ไปเลยไปทีละหน่อยนี่สวยๆเลยครับ รถเดิมๆครับ ไม่มีชนไม่มีทำสี สวยเลยครับ เงาเลยเห็นนะสะอาดสะอ้านเลย รถใหม่ป้ายแดงเลย เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับพี่ นี่ฝาโปรง รถเดิมทุกชิ้นนะพี่ นี่สติ๊กเกอร์จะมีส้มนะครับ บันไดจะมีส้มนะครับ รถปีสิบเก้า Black Edition ตัวนี้ นี่เลยอย่าพาไปดูภายใน เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ล้างเรียบร้อย สวยๆงามๆมาก็คอยไล่ไปนี่ ตอนนี้เบาะจะเป็นสีส้มนะครับ นี่ สวยๆงามๆรถวิ่งอยู่ประมาณนี่มาให้พี่พวกพี่ๆได้ชมกัน ไม่เฮ่ หมื่นห้าครับ วิ่งมาน้อยมากเลย ตัวนี้มีกล้องถอยหลังนะครับพี่ นี่จะใส่ให้ดูเลยใส่แล้วนี่นี่กล้องถอยหลังชัดมากนะพี่ อ่าในมือถือมันอ่านไม่ชัดแต่ตัวจริงชัดนะพี่ สวยๆงามๆเลย กิ๊บกริบกิ๊บกริบ โคตรสวยเลย สวยกว่านี้ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วครับ มันสวยมากแล้ว ถ้าพี่ๆสนไหนสนใจ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด เดี๋ยวผมพาไปชมเบอร์ท้ายคลิปเลย พาไปชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมตัวน้อยๆด้วยเพิ่งจะหัดทำ มาเลยเบอร์โทรนี่นี่ นี่ออกรถเก้าบาทฟรีดาวน์นะครับพี่แน่นี่เลยแคปไว้ ติดต่อสอบถามมาได้ครับเบอร์นี้ ฝากไว้ด้วย ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี ครับ สวัสดีครับ